วันนี้จะมากิน หมูสโลง เนื่องจากวันนี้เรามาจากอยุธยา ซื้อมาจากตลาดหลวงอะไรเขาเรียกว่าตลาดอะไร หลวงปู่ทวด ตลาดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆที่เราไปมาวันนี้ เดี๋ยวจะเอา ขึ้นปกเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะฮะ นี่เราใส่เสื้อตัวนี้พอดีเราถ่ายอ่าถ่ายอะไรนะเขาเรียกว่าถ่ายร้านค้าแล้ว โทรศัพท์เรามีปัญหานะคะมันไม่ติดไม่รู้เกิดจากอะไร อ่ะ จะทำยังไงจะเห็นวะ นี่นะ เป็นแบบนี้ หมูสโลง แล้วก็มีน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มแบบนี้นะฮะ มา ลุย ชิมกัน อือหือ รสชาติมันก็อร่อยนะแต่มันเหมือนแบบ เรียกอะไรวะ เหมือน เหมือนมัน ไม่ค่อยฟูอ่ะ ไม่น่าให้เรามาทอดอีกแล้วเนาะ น่าสุกแล้วแหละ หมูสะโลง มาจากตลาดหลวงปู่ทวด กล่องละห้าสิบบาทนะ มีกี่ลูกนะนับก่อนนะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ๋อสิบลูก ลูกละห้าบาทนะ มา ยื่มลงไป อืม ครั้งแรกเนี่ย ถ้าเส้นหมี่มันฟูกว่านี้นะ มันอาจจะอร่อยกว่านี้ อือหือ เหมือนกินเส้นหมี่ดิบเลย หมูสโลง ข้างในเป็นหมูสโลงก็คงจะเหมือนเป็นผ้าเป็นกางเกง หมูห่มหมูใส่เสื้อผ้า มันก็มันนะ มันตรงเนี้ยมัน อือหือ เนี่ย เอาลงรถมาถึงห้อง เอามากินเลย ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้านะช่วยนะ นั่งพับเพียบเรียบร้อยกิน ใครอยากลองชิมแบบนี้ ไปได้ที่ ตลาดหลวงปู่ทวด ที่อยุธยานะฮะ มันอาจจะเลยเขตไปนิดนึง มันจะเป็นอ่างทอง หรือเปล่าเอาไม่แน่ใจนะฮะ
ตลาดเมืองโบราณ อะไรนะ
จะเห็นข้างๆ จะเห็นตรงถนนถ้าขับรถซ้ายมือนะ ขาเข้ากรุงเทพ จะเห็นหลวงปู่ทวด โอ้โห สีเหลืองทองเลย นั่นแหละลองเข้าไปดูคน ขนาดตอนสี่บ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะ คนยังเยอะอยู่เลย ไปหาครูที่นับถือกันนะครับ ครูบอกว่า โอ้โห ปกตินะ ตอนเช้าคนเยอะมาก ครูบอกว่า รอบหน้าครูจะพาไปตลาดอะไรสักอย่างแหละ ก็จะพาไปตลาดกุ้งที่อยุธยาที่ใหญ่ๆ ไปกินกุ้งแม่น้ำสามตัวโล แล้วครูก็จะพาไปตลาดอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าไปตลาดอะไรบ้าง แต่รอบนี้ถ่ายแล้วเสียดายมาก โทรศัพท์มันมีปัญหา เรารอบหน้า ถ้ามีโอกาสได้ไปตลาดนี้อีก ตลาดหลวงปู่ทวด จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศมันนะ บรรยากาศตลาดนะ แล้วคนไปสักการะหลวงปู่เยอะมาก สวยด้วย ของกินนะ อื้อหือ เยอะมาก แบบเขาทำสวยเลย เดินข้ามสะพานลงไป จะไปเจอหลวงปู่ เป็นแม่น้ำใหญ่มาก อาหารการกินครบวงจร เสื้อผงเสื้อผ้ามีขาย ขนมของโบราณ เรารอบหน้าเราไปตลาดเนี่ยเราจะแบบ ตั้งใจหาแบบรีวิวของกินให้ดู หมดไปแล้วหนึ่งกล่อง ไปเที่ยวแล้วก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายกันนะคะ มีคนละครึ่งด้วย มีทุกอย่างแหละ เราชนะ คนละครึ่ง โอ้ ของกินเยอะมาก ขนมลา จากปากใต้เหมือนกัน อยากจะซื้อมากินอยู่ แต่เดินไปมามันลืม ขนมลา ขนมของคนใต้อะ โค้กเป็นวุ้น มะม่วงเบากะละแม พุทรากวน โอ้ ของกินเยอะแยะมากมายเลย มา เราจะมาแกะ อันที่สองกัน เขามีไม้ให้ เอาไว้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะไม่อร่อยละ แกะกันก่อนนะ เราก็นั่งพับเพียบเรียบร้อยมากเลยนี่ ไม่ได้เปลี่ยนกางเกง เพิ่งมาถึงก็กินเลย หน้าตาผมเผ้ายังไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาน้ำจิ้มอันเก่าแล้วกัน จะไม่ได้แกะยากนะ นี่ หมูสโลง กล่องที่สอง น้ำจิ้มจะหมดละ อือหือ นานแล้วไม่ได้ลงคลิป น้ำจิ้มก็รสชาติแบบ อืม น้ำจิ้มไก่นะ ไปมาเหมือนลูกตะกร้อนั่นนะ หมูตะกร้อยังได้เลย ต่อไปนี้ต้อง ลงคลิปบ่อยๆแล้ว ห่างหายไปนาน แต่ว่า อ่า ตัวสโลงตัวนี้มันออกจะแบบ แข็งๆหน่อยนะ ถ้าคนไหนแบบ กินอาจจะไม่ถูกใจนะ เคี้ยวดีๆ อือหือ เราคงจะกินไม่หมดละเหลือห้าลูก รสชาติใช้ได้อยู่ แต่แบบ ที่เขาเอามาพันเป็นสลง มันจะเหมือนแบบ เส้นบะหมี่ที่โดนลม แต่แห้งๆนะ นี่ตามนั้น ห้าลูกเรากินไม่หมดแล้ว เรากินไปกล่องนึงแล้ว เอาคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปกินอะไร ติดตามกันใหม่ ปิดท้ายด้วย นี่อีกหนึ่งอย่างที่ซื้อมาจากตลาด ให้ก็แจงรอน รสชาติคล้ายๆห่อหมกทะเลนะ คุณก็บอกว่าเหมือนทอดมัน เวลาเราไปทะเลเราจะชอบเห็นเขาขายนะ กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็อร่อย ซื้อมาห้าไม้อันเนี้ย ไม้ละยี่สิบบาท ไปตลาดศิลาจะชอบซื้อกิน เดี๋ยวถ้าวันไหนไปบางแสนนะ จะไปรีวิวที่ตลาดอ่างศิลาให้ทุกคนดูนะ ว่าแจงรอนที่นั่นเขาอร่อยเหมือนกัน แล้วก็ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะ อยู่เจ้าหนึ่งนะ เดี๋ยว จะพาไปชิมกัน กินก็ระวังมันบาดปากนะ อืม สุดยอดมากเลย คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ ใครสนใจไปหาซื้อกินได้นะ หมูสโลง รสชาติอาจจะไม่เหมือนกันหรอกแต่ละที่ แต่ว่า ลักษณะมันก็จะ คล้ายๆกันแบบนี้แหละ หมูอยู่ในนี้ หมูมาห่อ พวกแป้ง เอ่อ หมี่อะไรแบบนี้ คลิปนี้ บายบาย ขอตัวไปเอาน้ำท่าก่อนเพิ่งมาถึง